ครับสวัสดีครับผม ท่าน สมาชิก ที่นิยมชมชอบ พระสมเด็จนะครับผมสำหรับพระองค์นี้นะครับผมเป็น พระสมเด็จวัด บางขุนพรหม พิมพ์ ฐานคู่นะครับผมสำหรับพิมพ์ฐานคู่นี้ ก็ตามตำรานะก็มีอยู่แค่ พิมพ์เดียวนะมีอยู่แค่พิมพ์เดียว แล้วก็ รูปพรรณสันฐานนะก็จะเล็กกว่า ทุกพิมพ์นะ เอ่อก็มี มีพิมพ์เจดีย์ก็ก็มีนะแต่พิมพ์ลักษณะพิมพ์เจดีย์นี้จะจะหนากว่านะ พิมพ์ฐานคู่ของวัดบางขุนพรหมนะจะค่อนข้างจะ ไม่ค่อยหนานะ โดยมากหาหนาหนาหนานี่หายากมาก โดยมากจะบางๆอะนะอืม แล้วก็ กุเจดีย์เล็กนะกุเจดีย์ กุเจดีย์เล็กนี้ก็จะมีมีเหมือนกันนะก็จะมีเนื้อพิมพ์ ฐานคู่นะ แต่ การแยกนะก็ เนื้อเนื้อเนื้อของ กุเจดีย์เล็กมันจะเป็นคนละเนื้อนะเนื้อเขาจะยังฉ่ำๆนะ ไม่เหมือน กุ นะวัดบางขุนพรหมนะ เอ่อมันจะออกแห้งๆนะออกแห้งๆฉ่ำๆนะออกแห้งๆฉ่ำๆนะ ซึ่ง ผมจะไม่ขอ ชี้ตำหนิพิมพ์นะชี้ตำหนิพิมพ์เนี่ยมันท่านสามารถหาได้ดูได้จากในหนังสือนะ ไม่งั้นก็ ดูผ่าน YouTube นะที่บรรดาท่าน เซียนพระสมเด็จนะท่านท่าน ท่านจะชี้ตำหนิไว้นะชี้ตำหนิ ไว้ให้ดูนะ ส่วนผมจะมาบอก จะมา เพิ่มเติมนะเพิ่มเติมใน ในหัวข้อที่ เขาดูดูพระสมเด็จในเมื่อดูอย่างแรกนะที่ เขาหยิบพระสมเด็จขึ้นมานะอย่างแรกที่เขาต้องต้องดูนะ ก็ต้องพิจารณาที่พิมพ์ นะ ดูที่พิมพ์ก่อนนะพิมพ์พระ นะดูที่พิมพ์พระเราต้องจับ มานะถ้าพิมพ์มันเข้าพิมพ์ไหน นะอย่างเช่น อย่างองค์เนี้ยพิมพ์ฐานคู่ นะพิมพ์ฐานคู่มีอยู่แค่พิมพ์เดียวนะแล้วก็สองดูอ๋อมันตรงทุกอย่างแล้วทีนี้ก็มาดูเนื้อนะ เนื้อเนื้อสมเด็จเนี่ยนะเอ่อ เอ่อซึ่ง อาจารย์ท่านจะบอกไว้เสมอนะเนื้อพระสมเด็จต้องดูองค์ประกอบ ห้าอย่างห้าประการ ห้าอย่างห้าประการก็คือดู ความหนึบ นะความหนึบความหนึบคือความหนึบเนี่ยนะเวลาเราจับนะ เราจับองค์พระแล้วนะมันมันมีความหนึบความนุ่มความหนึบหนึบเหมือนไข่แม่จับดูพิจารณาดูโอ้มีความหนึบเหมือนไข่นะ นั่นแหละครับคือนี่คือความหนึบนะ อ่าอย่างที่สองก็คือความนุ่ม ความนุ่มก็คือเวลาเวลาเราจับองค์พระนะครับผมแล้วมีความนุ่มความนุ่มนี่มันความนุ่มมากนุ่มน้อยแค่ไหนเราก็ต้องพิจารณา เปรียบนะครับผมเปรียบว่าเหมือนไข่เหมือนเราจับนะจิตวิญญาณเราจับองค์พระนี่แต่เราต้องพิจารณาว่าอ๋อนี่จับมันเหมือนไข่ที่ปอกเปลือกแล้วนะมันจะเป็นสีขาวนะ จับมันจะมีความหนึบความนุ่มนะอ๋อมีความหนึบความนุ่มนะนั่นนั่นแหละครับมันต้อง ต้องเป็นลักษณะเช่นนี้เมื่อเสร็จแล้วมันก็ต้องมีความฉ่ำ ความฉ่ำนี่นะครับเกิดจากการอิ่มตัว ขององค์พระ นะครับที่เกิดจาก มวลสารนะนะที่เกิดจากทั้งภายนอกและภายในนะ เมื่อถูกเราเราเราสัมผัสหรือเราจับนะมันจะเกิดเป็น สีขาว หรือสีขาวขุ่นนะ แล้วก็ประการที่สี่ก็ต้องเกิดความมัน ความมันคือเกิดจากปฏิกิริยาของมวลสารนะที่ผ่านกาลเวลา นะ เมื่อเราจับนะ มันจับ พระ สมเด็จนั้นเมื่อเราเอามือ จับองค์พระเนี่ยองค์พระขอบข้างสมมติขอบข้างนะมันจะมีความรอยปิรอยแตกรอยแยกนะมีเกิดความสูงสูงต่ำต่ำเราเอามือลูบลูบแค่ครั้งเดียวลูบไปปุ๊บ มันต้องเรียบนะมันต้องเรียบนะมันก็จะเหมือนมัน มันเชื่อมนะ สีของพระสมเด็จนะวัดบางขุนพรหม นะที่เจอโดยมากควรจะออกขาวขุ่นเหมือนนมสดหรือว่าออกขาว เหมือนมันเชื่อมนะมันก็ออกได้แค่สองสีนะเพราะเป็นเนื้อ แก่ปูนนะ สมเด็จวัดบางขุนพรหมเป็นเนื้อที่แก่ ปูนเพราะฉะนั้นออกเวลาสี เมื่อเราเอามือลูบไปเนี่ยมันจะออกเป็นสีขาวนะขาวขุ่น หรือขาวแบบมันเชื่อมนะ นั่นแหละ นะ แล้วก็ประการสุดท้ายก็คือ ประการที่ห้าก็คือความซึ้ง ความซึ้งความซึ้งเนี่ยนะครับ จะเกิดขึ้นได้นะ เฉพาะ การดูพระสมเด็จแท้เท่านั้น นะความซึ้งนี่ต้องเกิดขึ้นได้จะมีความรู้สึกนะที่มันเกิดขึ้นได้ก็เฉพาะเราต้องดูพระแท้เท่านั้นนะ คือ เป็นลักษณะ การพรรณนานะ เรียกว่าความโอ้พระสมเด็จตรงนี้เนาะมีความซึ้งตาเราดูแล้วมันความซึ้งตาซึ้งใจมันมีความอิ่มเอิบ ทางด้านจิตใจนะ มีเสน่ห์เวลาเราจับแล้วมันไม่อยากจะวางอยากจะส่องอยู่เรื่อยมันมีความดึงดูดนะเขาเรียกว่านี่แหละความซึ้งนะที่เกิดจาก สมเด็จแท้ๆ จับแล้วไม่อยากจะวาง นี่แหละครับผม หนึบจำได้นะครับผมหนึบ นุ่ม ฉ่ำมันซึ้งต้องเกิดห้าประการนี้ในองค์พระสมเด็จองค์นั้นนั้นนั้นนะเฉพาะ และต้องเกิดขึ้นเฉพาะเป็นพระแท้นะขอย้ำนะเวลาดูพระสมเด็จเนี่ยเขาต้องดู ดูที่พิมพ์เป็นอันดับแรก พิมพ์นะ พิมพ์ต้องเหมือน ต้องเหมือนกันนะพระทุกองค์ต้องมีพิมพ์นะมีพิมพ์เป็นตัวกำหนด นะ พิมพ์ต้องเหมือนกัน ถ้าไม่เหมือนเก๊นะครับ แล้วก็อีก การดูดูดูอาจารย์ก็จะบอกว่าดูมีอยู่สามอย่างนะดูพิมพ์ดูผิวดูเนื้อนะ พิมพ์ ต้องเหมือนกัน นะไม่เหมือน เก๊ ผิว ผิว ต้องไม่เหมือนกันนะผิวต้องไม่เหมือนกัน ถ้าเหมือนกัน เก๊ ต้องมีองค์ใดองค์หนึ่งเก๊ หรือพระมีพระองค์ใดองค์หนึ่งแท้ หรือว่าเก๊ทั้งสอง องค์ และก็เนื้อนะเนื้อต้องมีความคล้ายคลึงกัน นะ ถ้า เหมือนเมื่อไหร่ต้องมีองค์ใดองค์หนึ่ง แท้องค์ใดองค์หนึ่งเก๊หรือว่า เก๊ทั้งสององค์ นะ จำให้ได้นะครับผมมันมีอยู่แค่นี้แหละนะ นะ พระ นะประกอบไปด้วย ดู พิมพ์ ผิว เนื้อเมื่อดูเนื้อแล้วต้องมีความ จับขึ้นมาส่องดูนะมันมีความหนึบ ความนุ่มความฉ่ำความมันความซึ้งไหมนี่แหละครับคือองค์ประกอบ เฉพาะ เฉพาะตัวของสมเด็จนะ ถ้า ไม่อยู่ใน พื้นฐานหรือมาตรฐานตัวนี้นะ ก็คือ เก นะ สมเด็จนี่มันมีอยู่แค่นี้ไม่เหมือนเหรียญนะเหรียญต้อง พิมพ์ใช่เนื้อใช่นะ พิมพ์ต้องพิมพ์ต้องเหมือนกัน เนื้อต้องเหมือนกันนะนั่นคือเหรียญแต่พระสมเด็จไม่ใช่นะครับ พระสมเด็จ เพราะ พระสมเด็จ เวลา ทำขึ้นมา มันถูกกระทำณเวลานั้นๆนะ อย่างวันนี้ทำอย่างนี้วันต่อไปก็ทำอีกอย่างหนึ่งเขาเลยบอกว่าเพราะการกระทำณเวลานั้นๆนะ มันก็เลย เนื้อพระไม่เหมือนกันเมื่อเนื้อพระมันไม่เหมือนกัน เมื่อผ่านการละเวลาการเก็บการใช้การ มันเลยทำให้ผิวพระเกิดอีกอย่างหนึ่ง พระวางเหมือนกันเนี่ยนะครับผมเอามาวางมันก็จะเกิดการ ผิวก็จะไม่เหมือนกัน นี่แหละครับผมเขาถึงบอกว่าเนี่ย ทุกตำราท่านก็จะเขียนไว้ชัดเจนนะบุรพาจารย์ท่านก็จะบอกไว้นะ หรือว่าเซียนรุ่นใหญ่รุ่นปู่รุ่น คุณลุงอ่ะนะ รุ่นคุณปู่นะท่านก็จะบอกไว้ชัดเจนนะ เพราะท่านเห็นพ้องต้องกันนะ เห็นพ้องต้องกันว่า มันต้องเป็น เป็นเช่นนี้ เอ่ออย่างท่านสมมติว่าการเรียนรู้นี่อาจารย์ก็จะบอกเรียนรู้คนเราเรียนรู้จากพระ นะเรียนรู้พระสมเด็จเนี่ย จากอะไรบ้างหนึ่ง จากหนังสือนะหนังสือเราหาได้อยู่แล้วนะหนังสือนะ สองเรียนรู้จากเซียน นะ ใครที่เก่งสมเด็จที่เป็นอะไรเนี่ยเราต้อง เข้าหาเขานะแล้วก็เรียนรู้นะว่าจริงหรือเท็จเท็จหรือจริงรู้จริงหรือรู้ไม่จริง แท้หรือไม่แท้ เป็นเซียนแท้หรืออ่าเซียนก็เรียกว่าอะไรอ่า ยกตัวเองขึ้น จริงๆตัวเองไม่มีพื้นฐานไม่มีพื้นฐานหรือว่ามีพื้นฐานแต่ดูแต่ในหนังสือ นะไม่เคยเห็นองค์จริงเยอะๆนะการเห็นพระสมเด็จเห็นทุกเนื้อเห็นทุกพิมพ์ นะ มันก็จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นนะ นะเขาเรียกว่า ได้สองอย่างแล้วนะ ดูจากหนังสือดูจากเซียนแล้วก็ดูจากธรรมชาตินะต้องดูจากธรรมชาติแล้วท่านก็ต้องไปพิจารณาเอาว่า ท่านจะดูจากอะไร นะดูจากอะไร นะ หรือว่าดูจากสามสิ่งนี้หนังสือเซียนธรรมชาตินะต้องดู คนที่จะเก่งได้ก็ต้องดูสามสิ่งนี้ประกอบกันนะธรรมชาติของความเก่านะธรรมชาติของความเก่านะมันฟ้อง หลอกไม่ได้ เพราะธรรมชาติของความเก่าสมพระสมเด็จนี่ร้อยห้าสิบ กว่าปี มันย่อมมีความเก่านะ มีความเก่าบ่งบอกถึงอายุ กาลเวลา ใช่ไหมครับผม เออถ้าเออ ด้วย ถ้าถ้าท่านยัง ถ้าผมพูดท่านยังไม่เข้าใจว่าพื้นผิวเนื้อมันเป็นเช่นไร แล้วเวลาเราจับเราจะรู้ได้อย่างไงว่ามันต้องฉ่ำมันต้องมัน คือ พระนะถ้าของแท้นะมันต้องหนึบต้องนุ่มต้องฉ่ำต้องมันต้องซึ้งนะ ถ้าไปจับแล้วเอามือลูบนะเอามือลูบมันยังแข็งอยู่นะเอามือลูบไปโอ้โหมันยังแข็งไม่มีอะไรจับไปจับมา มันยังแข็งมันจะไม่มีความฉ่ำความมันความซึ้งเลยนะท่านวางได้เลยนั่นเป็นพระที่ไม่ถึงยุคหรือว่าเป็นพระแท้ อาจจะเป็นพระ มาจากที่อื่นพระกุอื่นหรือพระ ฟันธงเลยว่าไม่ถึงยุคนะผมมองว่าไม่ถึงยุคนะ เออ พระร้อยห้าสิบปีมันต้องมีความฉ่ำนะ ความมัน ความซึ้งนะ อ่าเหมือน มันจะเป็น อ่าเปรียบเปรียบเทียบนะก็ท่านท่านจะต้องศึกษานะ หากพระสมเด็จมัน มันหายากนะมันหายากแล้วก็มันใครก็ไม่อยากให้เราจับหรอกนะ ท่านไปเช่านะท่านไปดูนะท่านต้องไปไปเช่า อะไรวะ เออไปเช่าวัด วัดปากน้ำนะ พระผงของขวัญวัดปากน้ำนะพระผงวัดของพระผงวัดปากน้ำเนี่ยนะ เขาสร้างอะไรพศ สอง สองสี่เก้าสาม นะสองสี่เก้าสาม เอ่อปีนี้สอง เอ่อ พระอ่าอ่าสี่อ่าพระเจ็ดสิบเอ็ดปีเจ็ดหนึ่งปีนะเจ็ดสิบเอ็ดปี มันยังฉ่ำมันยังมันนะมันยังซึ้งได้ขนาดนี้ลองเอามือไปจับมันจะเอามือไปจับนะท่านไปหาเช่าหรือไม่ยังไปขอจับใครก็ได้นะยังพอมีหมุนเวียนอยู่ ใน ในอ่าในใน ตลาดนะในตลาดพระนะเออ ยังมีหมุนเวียนอยู่ท่านไปขอจับหรือไปขอเช่าก็ได้นะเฉพาะรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามนะมันพอท่านจับดูท่านจะรู้โอ้นี่พระแค่เจ็ดสิบเอ็ดปีนะ มันยังมีความฉ่ำความมันนะความซึ้งความนุ่ม นะมันยังจับดูชัดจะจับจับดูโอ้เนี่ย นี่มันแค่เจ็ดสิบเอ็ดปีมันยังมีความฉ่ำความมันความซึ้งนะ แล้วพระสมเด็จวัดบางขุนพรหม หนึ่งร้อยห้าสิบปี กว่าปีมันจะมีความ ซึ้งมากแค่ไหนนะ ท่านก็พิจารณานะไปจับดูเราพิจารณาดูว่าจริงไหมจริงอย่างที่ผมพูดไหมไอ้ที่เราไปจับสมเด็จที่มันแข็ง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 อะนะ เขาเรียกว่าสมพระสมเด็จเกรด D E F D E F ไอ้ที่แข็งแข็งอ่ะจับแล้วไม่มีอะไรเลยแข็งแข็ง D E F นะถ้าท่านไปเจอพระเกรด B เกรด A ท่านจะหงายหงายพึงเลย หงายท้องเลย นะ เจอ A บวกมาเนี่ยโอ้โหสมัยผมดู เนี่ย เพราะฉะนั้นนะถ้ามันแข็งแข็งเนี่ยท่านตีไปเลยโอ้โหเป็นพระเกรดมากเกรดเกรดที่ D E F นะเป็นเกรดต่ำ นะแต่ถ้าพระมันมีนุ่มมาเนี่ยนิดนึงนั่นนะยังเป็นพระที่ดูยากนะ แล้วก็ต้องดูพิมพ์ดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะ พระสมเด็จมันต้องเหนือบต้องนุ่มเอามือลูบไปมันต้องเรียบนะถ้าไม่เรียบ เก๋หรือว่าไม่ถึงยุคเช่นเดียวกับวัดปากน้ำอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีมันยังมีความหนึบความนุ่มความฉ่ำนะโอ้ประมาณนี้เลย นะ แล้วก็ ท่านอาจจะไปดู วัดวัดอะไรอีกนะอีกวัดหนึ่งที่มันอยู่ในยุคยุค หลวงปู่เผือก หลวงปู่เผือกนะ ขุดสะเล็กขุดสะใหญ่เนี่ยท่านไปดูมวลสารก็จะมีมวลสารเหมือนกันนะ เออมันจะมีความนะ มันจะ ขุดสะเล็กขุดสะใหญ่นี่เป็นพศสอง สองสี่ ของสองสี่หกศูนย์อ่ะสองสี่หกศูนย์นะ ขุดสะเล็กขุดสะใหญ่สองสี่หกศูนย์ ร้อยสี่ปี พระร้อยสี่ปีมันทำไมหนึบมันทำไมนุ่มมวลสารก็คล้ายๆนะ มวลสารนะมวลสารของของ คุสะหลวงปู่เผือกนะพิมพ์ไม่ว่าพิมพ์เล็กพิมพ์ไม่ว่าเป็นพิมพ์ พิมพ์เล็กหรือว่าพิมพ์ใหญ่ นะมันก็จะมีมวลสารนะแล้วทำไมมันเราจับแล้วทำไมมันหนึบมันนุ่มนะท่านยังหาเช่าได้นะไปหาเช่าได้หรือว่าไปขอจับคนยังมีอยู่นะยังมีอยู่หมุนเวียนอยู่ ในวงการพระอยู่นะยังมูยังพอหาเจอยัง ยังหายังมีจับแล้วเอื้อมถึงนะจับได้นะพอไปหาเช่าได้นะหรือว่าหาจับนะยังมีคนให้จับนะนั่นแหละทำไมอ่ะ สมเด็จ นะกุศลเล็กกุศลใหญ่ทำไมมันมีความหนึบนะ ความนุ่มความฉ่ำความมันความซึ้งเอามือเห็นไหม ลองท่านลองไปจับดูจับขอบผ้าไม่ต้องไปรูปมากว่าจับจับมันจะมีความโอ้ ถอดจิตวิญญาณเลยมาใส่มันโอ้ทำไมผ้ามันมีความฉ่ำนี่ร้อยสี่ปียังมีความฉ่ำความฉ่ำความฉ่ำความมันประมาณนี้แล้วสมเด็จวัดบางขุนพรหมวัดระฆังวัดเกตชัยโยนะ มีอายุร้อยห้าสิบกว่าปีมันต้องเหนือขึ้นไปอีกใช่ไหมครับผมนะคิดให้กินกับปัญญานะคิดให้กินไปจากเวลาท่านเอา ท่านเอาไปจับเนี่ยโอ้นี่พระในยุคนี้ยุคนี้นะยุคนี้มันยังฉ่ำได้ขนาดนี้ยุคนี้ยุคนี้มันต้องฉ่ำได้มากกว่านี้นะนี่แหละนะท่านท่านต้องเอา พระ อยู่ในแต่ละยุคเอามาจับดูนะถ้าท่านบอกว่ามันมันจะแข็งมันไม่ใช่มันแข็ง ถ้ามันแข็งแสดงว่าเป็นพระ ดีแล้วเกรด D E F นะเขาเรียกว่าเกรดไม่ใช่เกรด B เลยถ้าเจอท่านเจอ B กับเกรด A นี่ท่านยังหงายพึงนะเพราะฉะนั้นต้องจับเอามือท่านมีสมเด็จท่านจับเลยจับมือจับพระมาส่องดูเออพิมพ์เดินลองลูบๆนิดนึงอ๋อมันต้องเรียบปุ๊บเลยเอามือลูบแค่ครั้งเดียวมันต้องเรียบมันต้องขึ้นฉ่ำต้องมัน นะ มันเหมือนมันเชื่อมมันต้องขึ้นมาอย่างนั้นเลยนะจากที่มันรอยปีรอยแตกรอยแยกเรามือลูบครั้งเดียวลูบแค่จับนะอย่างองค์นี้เช่นกันเมื่อผมคว่ำหน้าลงนะตรงประภาคเราจะเห็น แค่มันๆหรือว่าขอบข้างเนี่ย แค่ผมเอาวางอะถ้าท่านน่าจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมผมเวลาผม จับพระ สมเด็จทำไมผมไม่จับนะคือผมไม่อยากให้มือผมโดนองค์พระมากมายนะเวลาเรามือเราจับนะความฉ่ำมันฉ่ำมันเกิดขึ้นฉ่ำจริงๆนะครับผมฉ่ำมากๆนะ แค่เราเอามือลูบนิดเดียวเนี่ยมันก็เกิดความฉ่ำนะนะมันต้องเรียบเลยนะขนาดผมเอาพลิกด้านหน้านะคว่ำมาก็ถ่ายด้านหลัง ถ่ายด้านหลังด้านพระพักตร์ท่านนะหรือว่าขอบเส้นซุ้มอะนะมันยังเรียบเลยจะออกสีขาวขุ่นๆนะท่านท่าน ท่านเวลาท่านดูนะท่านดึงขึ้นจอเลยจอทีวีเลยนะไม่ว่าจอจอคอมก็ได้นะดึงขึ้นปึ้งท่านจะเห็นว่าโอ้โหทำไมมันเรียบบะปักเรียบขอบข้างเรียบ ผมไม่ได้เอามือลูบนะผมแค่วางเอาผ้าวางแค่นี้ นะมันก็ยังเกิดความฉ่ำความมันได้ขนาดนี้ท่านพิจารณาเอาว่าความความฉ่ำความมันมันถึงแค่ไหนนะ นั่นแหละครับผมและประการสำคัญทำไมผมชอบต้องใช้กล่องนี่แหละเพราะเวลามันจับผมอยากให้มันคงสภาพเดิมๆผมได้มาอย่างไรนะผมก็พยายามเก็บ ให้มันคงสภาพเดิมๆเพื่อให้ถึง ลูกถึงหลานถึง ผ่านไปร้อยกว่าปีก็อยากพยายามรักษามันนะให้มัน ให้มันอยู่อย่างเงี้ยนะให้มันผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะจับนะก็ต้องใช้กล่องขนาดใช้กล่อง นะเวลาใช้กล่องอ่ะ มัน ถูไปถูมากับอ่านะกับที่รอง ที่รององค์พระนะมันก็ยังฉ่ำได้ขนาดนี้นะนั่นแหละนี่คือความฉ่ำมันเกิดขึ้นฉ่ำมากๆนะความฉ่ำ แล้วก็ อ๋อแล้วท่านก็ไปดูวัดพับ นะวัดพับอยู่ใน นะ ยุคเดียวกันนะ อยู่ในยุคเดียวกัน ท่านไปลองจับเห็นไหมวัดวัดพับมาผมหมายความหมายก็คือต้องไปจับพระแท้นะที่ผมพูดมา สามวัดเนี่ย วัดปากน้ำ คุดสะหลวงปู่เผือก แล้วก็ พระวัดพับ วัดพับเนี่ยราคาหลักหมื่น หลักหมื่นใครจิ้งจงยิ่งจกเลยนะท่านลองไปจับดูนะ จับมันจะเกิดความนุ่ม นะ นะ จับมันจะนุ่มแล้วมือลูบมันก็จะเรียบเหมือนกัน เหมือนกับ เหมือนกัน ถ้าไม่ทำรูปแล้วมันยังแข็งท่านต้องพิจารณาเหมือนวัดพับเหมือนกันก็ใช้หลักการเดียวกันหลักเกณฑ์เดียวกันเวลาเราไปเช่าพระนะ ถ้ามันเห็นมาปุ๊บมันเรามือลูบดู มันต้องมันต้องเรียบวัดพับต้องมือก็เรียบเหมือนกันนะผมต้องเป็นพระแท้นะเอามือลูบวัดพับเนี่ยเอามือลูบมันต้องเรียบนะ ถ้าไม่เรียบ พิจารณาให้สุดนะ ลองไปลูบทัดขอบมันยัง มันยังแข็งแข็งนี่ไม่ใช่แล้วนะมันแข็งแข็งแสดงว่าลองลองไปรูปนะรูปไม่ต้องไปรูปด้านหน้านะรูปด้านหรือว่ามันไปลองรูปนี่รูปนิดนึงหรือว่ารูปด้านหลังนะ ด้านหลังมันก็ต้องเรียบ